สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการยกกำลังฮิตทาง Hit Station ของเรานะครับแล้วก็ผมโจภาสกรพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่บ่อน้ำพุร้อนตำบลบ่อกลางอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะเพราะว่ายังมีสาวสวยรอผมอยู่นั่นก็คือน้องแพ็คนั่นเองเดี๋ยวไปพบกับเธอได้เลยนะครับ สวัสดีครับแพ็ค
สวัสดีค่ะพี่โจ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ เมื่อกี้ก็ได้ลองสอบถามพี่ๆเขาทางที่ติดต่อสอบถามนี้แล้วนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยบริเวณที่นี่เนี่ยเราสามารถที่จะเดินดูได้ทั้งหมดเลยประมาณยี่สิบไร่
ครับ
พี่โจเดินไหวไหมคะ
โอ้ไหวแน่นอนนะพี่โจร่างกายยังแข็งแรงนะครับ
เหรอคะไหนโชว์กล้ามให้ดูหน่อยสิคะ
ใช่แล้วโชว์กล้ามนะฮะสองมัด <laughs> เออชิมไปแบบนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวช่วยจิ้มให้นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันข้างในดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
ครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลย ก่อนที่เราจะไปเที่ยวต่อผมว่าเราเบรกไปชมมิวสิกวิดีโอกันก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ